เช้านี้เปิดมานะคะ ตลาดหุ้นสามารถ rebound ได้นะคะ แล้วก็กำลังลุ้นกันอยู่ว่าจะขึ้นไปเหนือ หนึ่งพันหกร้อย จุดได้ด้วยหรือไม่นะคะ
ครับ
sentiment การลงทุนกลับมาดูแล้วน่าสนใจ เพราะว่ากลายเป็นว่าตลาดหุ้นตอบรับในเชิงบวกแต่ว่าในช่วงบ่ายอาจจะมีข่าวสารอะไรมา
ครับ อืม
มีการเปลี่ยนแปลงมุมมองการลงทุนก็ได้นะคะ เพราะว่าเรายังอยู่ในเรื่องของการพิจารณาล็อกดาวน์หรือไม่ล็อกดาวน์กทม ดังนั้นตลาดหุ้นไทยยังเอาแน่เอานอนไม่ได้หรือเปล่าพี่เอก
ใช่ใช่ใช่คือคืออย่างนี้ถ้าคุณดู
ค่ะ
Most Active เนี่ยวันนี้ที่ซื้อขายกันเนี่ย
ค่ะพี่เอก
มันเป็นการ rebound ของหุ้นที่ลงมาเยอะ
อ่าค่ะ
แต่มันยังไม่มีอาการเลยว่าตลาดจะกลับไปสู่ขาขึ้นไม่ว่าตัว
ค่ะ
SET Index ที่บวกไม่เยอะไม่ว่าตัวปริมาณการซื้อขาย
ค่ะ อืม
ไม่ว่าการเล่นที่วันนี้เขายังเล่นตัวเล็กกันอยู่
ใช่ค่ะ
นะครับโจทย์หลักๆที่ผมจะตั้งเครื่องหมายคำถามนะ
ค่ะ
สมมุติถ้าเกิดมีการล็อกดาวน์บางพื้นที่ซึ่ง
ค่ะ
ผมเห็นความจำเป็นทั้งคู่เห็นใจคนทำมาหากิน
อืมค่ะ
นะครับผมก็คนทำมาหากิน
ค่ะ
นะครับเห็นใจหน่วยงานภาครัฐที่กำลังจะแก้ไขปัญหาการติดเชื้อโควิด
ค่ะ
นะครับแต่โจทย์ก็คือว่าถ้าเกิดล็อกดาวน์บางพื้นที่ล็อกดาวน์ทั้งหมดคงเป็นไปได้ยาก
อืม ค่ะ
ฟันธงเลยว่าหุ้นน่าจะตกเพราะอะไรรู้ไหม
อืม ค่ะพี่เอก
คือเราคุยในเชิงของเศรษฐศาสตร์นะครับคือเวลาเราพูดถึงตัวเลขการเติบโตทางเศรษฐกิจเราจะพูดถึง
ค่ะ
จี ดี พี กันบ่อยๆใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
การลงทุนภาครัฐตอนนี้เต็มที่ละจะเห็นหุ้นรับเหมาก็ขึ้นมา
ค่ะ อืม
การส่งออกบริษัทส่งออกที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ว่ากลุ่มอิเล็กทรอนิกส์กลุ่มยานยนต์
โอ้โฮ ค่ะ
ก็ดีตอบสนองโดยราคาหุ้นที่ไม่ลงนะครับแต่หุ้นหลายกลุ่มอย่างเช่นกลุ่มธนาคาร
ใช่ อืม
มันเป็น consumption เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นโจทย์ก็คือผมกำลังจะได้ฟังว่าถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยหุ้นน่าจะตก
ค่ะ อืม
พอหุ้นน่าจะตกสิ่งที่ผมกำลังจะฉายให้ภาพให้ดูต่อก็คือว่า
ค่ะ
ในแง่ของ SET Index เนี่ยมันแทบจะยังไว้ใจไม่ได้เลย เพราะอะไรครับเดี๋ยวไปดู SET Index ครับทุกครั้งที่ตลาดทำ
ค่ะพี่เอก อา
new high และลงแล้วผมพูดหลายครั้งแล้ว
ค่ะ
มันมักจะลงมาแตะเส้นเขียวๆแล้วเด้งขึ้น
อา ค่ะ
เมื่อวานนี้ถ้าดูให้ดีจุดต่ำสุดของตลาดเมื่อวานนะฮะ
ค่ะ
ประมาณหนึ่งห้าเจ็ดศูนย์แตะเส้นสีเขียวพอดีเลยเห็นไหมฮะ
โอ้ แล้วก็เด้งขึ้นตามเทคนิคเลยค่ะ
แล้วก็เด้งขึ้น ปัญหาคืออย่างนี้ครับถ้าเรามองในเชิงทางเทคนิคนักวิเคราะห์เทคนิคมักจะบอกว่าถ้ามันใช้กำลังในการเด้งขึ้นแล้วและเด้งขึ้นไม่ไปยืน
อืม ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อย
ค่ะ
มันแปลว่าเด้งเพื่อลง
อ๋อค่ะ
นี่นี่คือโจทย์ที่ผมคิดว่าเราจะต้องมาตั้งคำถามว่า หนึ่งพันหกร้อย
ค่ะ
ยืนไม่ยืนถ้าไม่ยืนเนี่ยต้องสันนิษฐานว่าลงอีกทีและจะต่ำกว่าเมื่อวานนี้
อืม โอ้ คือมีโอกาสไหมคะพี่เอกว่ามันจะหลุดจากเส้นสีเขียวถ้าเกิด
มีโอกาสสูงเพราะอะไรรู้ไหม
อ๋อค่ะค่ะ
ทุกครั้งมันจะเด้งทุกครั้งแล้วเมื่อวานก็เด้งไปแล้ว
ใช่ค่ะ
และเด้งไปแล้วต้องยืนให้ได้ถ้ายืนไม่ได้นะลงอีกรอบมันจะลึกกว่า
ค่ะ โอ้ ค่ะ อันนี้เป็นสัญญาณในเชิงเทคนิคแล้วก็ให้มุมมองคุณผู้ชมดังนั้นกลยุทธ์เดี๋ยวมาฟังกับพี่เอกนะคะ
ครับ
ว่าจะมีอะไรแนะนำผู้แนะนำกันบ้าง
อ่า
พี่เอกมีอะไรแนะนำคุณผู้ชมคะวันนี้
วันนี้พอด้วยเหตุผลที่ผมคิดว่าตลาดยังเสี่ยงเนี่ยผมก็เลยคิดว่าผมยังหาตัวเล็กอยู่เข้าใจนะฮะว่าตัวเล็กพื้นฐานไม่ดีเท่าตัวใหญ่
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
แต่ตัวใหญ่มันยังไม่พร้อมให้ลงทุน
ค่ะ
ตัวแรกวันนี้ผมเลือกครับผมเลือก เน็ก ครับ เอ็น อี เอ็กซ์ ครับ
ค่ะ
เน็กในช่วงสั้นหรือหุ้นเล็กเวลาในช่วงสั้นเวลาท่านจะลงทุนต้องหาจังหวะซื้อนะไม่ใช่ซื้อทุกราคา
คือเห็นขึ้นมาปุ๊บซื้อปั๊บไม่ได้นะพี่เอก
นะครับ ใช่แล้วคุณดูเทรนด์ของ เน็กนะโดยรวม sideway up
โอ้โหค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าคุณไปซื้อแพงในวันนั้นคุณอาจจะขาดทุน
ค่ะ อืม
นะครับจุดซื้อก็คืออยู่ที่ประมาณสักหกบาทสิบห้าสตางค์หกบาทสิบตังค์
ค่ะ
นะครับจุดถอยประมาณห้าบาทเก้าสิบถึงหกบาท
ค่ะ
เป้าหมายรอบนี้หกบาทห้าสิบกับหกบาทแปดสิบครับเอาสั้นๆไปก่อน
อ๋อค่ะ อันนี้เนื่องจากเขาเปิดมาแล้วเขาบวกเลยมั้ยคะพี่เอก
เออใช่ครับเพราะเมื่อวานโดนทิ้งเยอะฮะนะครับ
อ่าค่ะวันนี้หาจังหวะเป็นการย่อแล้วกันนะคะ
ใช่ใช่ใช่ครับตัวที่สองครับที่ผมเลือกผมเลือกตัวเดิมที่ยังไม่ขึ้นคือ
ค่ะ
bwg ถามทำไมผมเลือกตัวนี้สังเกตว่าเทรนด์มันยังเป็น
ค่ะ
sideway up คือมันยังสูงขึ้นอยู่ยังมีความชันสูงขึ้นอยู่
ค่ะ
อย่างน้อยที่สุดมันจะมีจังหวะสวิงอย่างนี้ครับ
อ๋อค่ะ
นะครับเราอาจจะไม่ได้หวังว่าโอ้โหมันจะขึ้นแรงเหมือนตอนนี้
ใช่อันนั้นไม่น่าจะนะ
นะครับแต่มันอาจจะมีจังหวะสวิงอย่างนี้เพื่อให้เราเล่นสั้นได้นะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
bwg จังหวะในการซื้ออยู่ประมาณนี้แหละครับแปดสิบเอ็ดตังค์อย่าให้หลุดเจ็ดสิบเก้าสตางค์ถึงแปดสิบสตางค์นะครับเป้าหมายรอบนี้ตั้งไว้เพียงประมาณสัก เก้าสิบตังค์ก่อนตั้งสั้นๆไว้ก่อน
อ๋อค่ะ อันนั้นสำหรับการลงทุนระยะสั้น อันนี้ถือกลับไปวันจันทร์ได้ไหมคะ หรือว่าแค่จบวันนี้
ถือถือได้คือถือได้แต่เล่นสั้นและช่วงนี้พอร์ตให้น้อยเพราะผมยังมองว่าตลาดยังมีความเสี่ยงนะครับ
โอ้โห
step แรกถ้าให้ตลาดไม่เสี่ยงคือยืน
ค่ะ
พันหกร้อย ให้ได้ก่อน
แล้วแนวรับมีไหมคะ
แนวรับรอบนี้เมื่อวานจุดต่ำสุดเท่าไหร่จำได้ไหม SET Index
พัน พันห้าเจ็ดสิบป่ะคะ พันห้าเจ็ดสิบ
อ่าประมาณประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเก้า
อ๋อหกสิบเก้าค่ะ
ถ้ารอบนี้จะลงจะต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเก้า
ถ้าลงต่ำกว่าเมื่อวานแนวตับ แนว แนวแนวต่ำ
อ่านั่นคือจุดที่รับ
จุดที่รับเลยนะโอ้โหดังนั้นเป็นจุดสังเกต
อ่าแต่ว่าไม่ต้องรีบใจเย็นๆไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ค่ะ ซึ่งการปรับกลยุทธ์การลงทุนในจังหวะนี้สำคัญ
ครับ
พี่เอกย้ำนักย้ำหนา คุณต้องมีเงินนะ
ใช่
ต้องมีเงินไว้รองรับการลงทุน
คือเราเราคุยเรื่องนี้มาที่สองทิศไม่ได้มองตลาดเลวร้ายนะ
ใช่ค่ะ
ปีหกสามปีหกสี่ยังเป็นตลาดของนักลงทุนอยู่
ค่ะ
แต่มันต้องมีจังหวะบุกต้องบุกถอยต้องถอย
น่าค่ะ
ไม่ใช่บุกตลอดเวลาอย่างนี้เงินเราก็หมดครับ
ใช่ค่ะ แล้วหาจังหวะหุ้นดีๆลงมาให้ซื้อไม่มีเงินแล้ว ดังนั้นเนี่ยเปลี่ยนมุมมองแล้วก็ปรับพอร์ตกันดีๆนะคะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่
ในช่วงจังหวะแบบนี้เดี๋ยวจะมาอัปเดตกันทุกวันอยู่แล้วนะคะสำหรับการลงทุน
ครับ